ช่วงนักข่าวพลเมือง Sea Reporter วันนี้มีรายงานวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกจากสองพื้นที่นะครับคือที่ทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงและที่เวียงหนองหล่มจังหวัดเชียงรายติดตามกับคุณวิภาพรวัฒนวิทย์ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันฟักแฟงวิภาพรวัฒนวิทย์กับช่วงนักข่าวพลเมือง Sea Reporter คุณผู้ชมสามารถแชร์มุมมองหรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณมาได้ที่นี่ค่ะเนื่องด้วยวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกวันนี้นักข่าวพลเมืองนครมีเดียลงพื้นที่สำรวจความสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศบริเวณพรุควนขี้เสี้ยนพื้นที่ห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงซึ่งถือได้ว่านี่เป็นจุดพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระดับประเทศและเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำแห่งแรกของประเทศไทยค่ะ ทะเลน้อยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำหรือแลมซาไซต์แห่งแรกของประเทศไทยตั้งอยู่ในตำบลทะเลน้อยและตำบลพนาตุงอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าพุและพงหญ้าซึ่งเป็นพื้นที่อนุบาลทั้งสัตว์น้ำและนกน้ำนานาชนิดโดยมีชุมชนโดยรอบกว่า สองพัน ครัวเรือนซึ่งได้พึ่งพาอาศัยทะเลน้อยแห่งนี้มายาวนาน
จะไม่ปลาเด็กๆกัน น้ำในลี่จะไม่มีอะไรเลย
ไม่ไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มีวัชพืชอะไรเลยมีน้ำเปล่าๆ
น้ำเปล่า
ซึ่งเวลาจักปลาเวลาจักปลาจักเรื่อย เรามีเนตเรารุ่นกุ้งที่ตำลิง รุ่นรุ่นกุ้งเอาขึ้นมาใกล้ ใกล้ลูกเอามาซึ่งโสดก้องเรา ซึ่งมี เราดำหน้าข้าวตามตามข้างข้างบ้านเนี่ยเด็กๆเราว่านกลาซึ่งเราเราต้นกลาไปดำไว้ในในเล่เราทำเป็นข้าวปลัง
ๆอืม อืมอืม
ทำเป็นข้าวหน้าปลังข้าวจะช่วย
อืม
ช่วยทุกปีเลยแต่เราดำกันตั้งแต่เราเด็กๆ
แต่วันนี้กลับพบว่าสภาพภูมิอากาศที่ทะเลน้อยมีการเปลี่ยนแปลงไปโดยเริ่มส่งผลกระทบในหลายๆด้านโดยเฉพาะวิถีความเป็นอยู่ของคนทะเลน้อยที่พึ่งพิงโดยตรงกับทรัพยากรธรรมชาติ
เหตุที่ต้องพูดถึงการปรับตัวเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็เพราะว่า ทะเลน้อยนี่ <coughs> เป็นพื้นที่หนึ่งที่มีความเสี่ยง ต่อการได้รับผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมากที่สุดในบรรดาพื้นที่ในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาทั้งหมด เพราะที่นี่นั้นกำลังจะถูกเปลี่ยนแปลง ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงเนี่ยที่เป็นรูปธรรมมากที่สุด
ค่ะเพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อชุมชนเรามาก แล้วก็ผู้ใหญ่เองเหมือนว่าต่างคนก็คือว่าทุกคนก็อยากจะสบายเหมือนกัน แต่ทำไมเราไม่ช่วยกันแก้ไข เหมือนว่าเราแก้ไขแล้วมันก็จะสบายเอง แต่ตอนนี้เราต้องลงมือก่อนนะคะ
<laughs> จากปัญหาที่เกิดขึ้นดังกล่าว ชาวชุมชนทะเลน้อยจึงเดินหน้าพูดคุย เพื่อเตรียมการรับมือกับสภาพการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ ที่จะส่งผลกระทบต่อคนทะเลน้อยในปัจจุบัน และอาจส่งผลกระทบในอนาคตที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ ขอบคุณภาพและข้อมูลจากนักข่าวพลเมืองนครมีเดียค่ะ จากความเคลื่อนไหววันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกในจังหวัดพัทลุง เราไปดูความเคลื่อนไหวกันที่จังหวัดเชียงรายกันบ้างค่ะ คนในพื้นที่เวียงหนองหล่มจัดกิจกรรมปั่นจักรยานรอบเวียงหนองหล่มเป็นระยะทาง สี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ร่วมกับชมรมจักรยานจังหวัดเชียงราย เพื่อสร้างความตระหนักให้ประชาชนในพื้นที่ได้รู้จักใช้พื้นที่ชุ่มน้ำอย่างชาญฉลาด พื้นที่ชุ่มน้ำเวียงหนองหล่มกินพื้นที่ สี่ ตำบล สอง อำเภอในจังหวัดเชียงรายในอดีตเคยมีพื้นที่กว้างขวางที่เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ถึง สามหมื่น ไร่ แต่พื้นที่แหล่งน้ำนี้ถูกบุกรุกโดยกลุ่มนายทุน ตลอดจนการจัดสรรปันส่วนของผู้นำท้องถิ่นให้เป็นที่ทำกิน ปลูกพืชเชิงเดี่ยว อาทิยางพารา ทำให้ปัจจุบันเหลือพื้นที่สาธารณประโยชน์อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ไร่เท่านั้น ปัจจุบันพื้นที่ชุ่มน้ำในประเทศไทยมีแนวโน้มถูกทำลายเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขณะเดียวกันมีแนวคิดจากนักสิ่งแวดล้อมที่มองว่าควรมีการเสนอพระราชบัญญัติเพื่อป้องกันและลดการทำลายของพื้นที่ชุ่มน้ำเหล่านี้ เพื่อที่อนาคตคนไทยจะสามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ชุ่มน้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้มากยิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ชมสามารถเป็นส่วนหนึ่งของนักข่าวพลเมืองด้วยการแชร์มุมมองและเรื่องราวใกล้ตัวของคุณมาตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ค่ะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณวันนี้หมดเวลาของฟักแฟงและทีมงานแล้ว กลับมาพบกับเราได้ใหม่ในช่วงสุดท้ายของข่าวหลักไทย พี บี เอส สวัสดีค่ะ